พบกันอีกหนึ่งคลิปนะครับจากช่องทาง YouTube ของหนึ่งเจริญซาวด์นะครับ วันนี้เป็นในส่วนของ Power Amp แล้วก็ตู้ลำโพงนะครับผม ไปดูที่ส่วนของ Power Amp กันก่อนนะครับ ตัวนี้เป็น Power Amp Hammer นะครับ ซี คิว หกพันห้าร้อย นะครับเป็น อ่า ตัวนี้น่าจะเป็นอ่า Class H นะครับผม Class H แล้วก็มี อ่า หม้อแปลงเทอร์ลอยลูกใหญ่ๆนะครับ แล้วก็มี heat shrink สองฝั่ง นะครับ ที อาร์ ข้างละ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ที อาร์ ข้างละสิบคู่นะครับ มีพัดลมระบายอากาศให้สองตัวนะครับ อ่าสี่ตัวนะครับ ด้านหน้า ด้านหน้าสอง ด้านหลังสองนะครับ แล้วก็มี capa ให้ทั้งหมดนะครับแปดลูก ห้าพันหกร้อย ไมโครนะครับ ตัวนี้สามารถนำไปขับ สิบแปด นิ้วได้ข้างละสองอิ่มๆเลยนะครับผม ตัวนี้ราคา หกพันแปดร้อย บาทนะครับ พร้อมจัดส่งนะครับ พร้อมจัดส่ง ด้านหลังก็จะมีในส่วนของ อ่าสัญญาณ Input เป็น เอ็กซ์ แอล อาร์ นะครับ ช่องต่อสายลำโพงเป็น Speakon กับขั้วดำแดงนะครับ ไปอีกหนึ่งรุ่นนะครับ เป็น Power นะครับ เอ็น พี อี ซี หนึ่งพันสองร้อย นะครับ สภาพสวยนะครับผม เดิมๆนะครับ มีพัดลมระบายอากาศให้สองตัวนะครับผม แล้วก็มี heat shrink สองฝั่งนะครับ ที อาร์ ข้างละสี่คู่ capa หนึ่งหมื่นสองพัน ไมโครนะครับแปดลูกนะครับ ด้านหลังมีขั้วดำแดงนะครับ แล้วก็ อ่า ขั้วดำแดงแล้วก็ อืม Speakon นะครับ สัญญาณ Input เป็น เอ็กซ์ แอล อาร์ นะครับ เอ็กซ์ แอล อาร์ ตัวนี้ ราคา ห้าพันห้าร้อย บาทนะครับ พร้อมจัดส่งนะครับ ไปในส่วนของ Power Class Switching นะครับหนึ่งตัวนะครับ ที เอ็น Sound Power นะครับผม ตัวนี้ ก็ สามารถนำไปขับ สิบสอง นิ้วนะครับ ได้ข้างละสองนะครับผม ข้างละสอง ขับ ขับมอนิเตอร์ ขับแหลมก็ได้นะครับ ตัวนี้ราคานะครับ สองพัน สองพันเจ็ดร้อย บาทนะครับ พร้อมจัดส่งนะครับ ด้านหลังก็จะมีในส่วนของสัญญาณ Input เป็น เอ็กซ์ แอล อาร์ กับ Jack Phone นะครับ ช่องใส่ลำโพงเป็นขั้วดำแดงกับ Speakon นะครับ เดี๋ยวย้อนกลับไปที่ Power เอ็น พี อี สักครู่นะครับ พอดีลืมบอกว่าสามารถขับอะไรได้บ้าง ตัวนี้ สิบห้า นิ้ว ข้างละหนึ่งถึง ข้างละหนึ่งถึงสามดอก อ่า สิบสอง นิ้ว หนึ่งถึงสาม ดอกได้นะครับ ข้างละนะครับผม แล้วก็มีในส่วนของตู้เบส สิบแปด นิ้วนะครับ ตัวนี้เป็น สูตร อ่าแผ่นดินไหวนะครับ เป็นงานท็อปนะครับ เป็นอ่าตะแกรงปั๊ม ขอบเหล็ก หูจับยกเป็นเหล็กนะครับ หูจับยกเป็นเหล็กเป็นงานท็อปด้านหลังมี นะครับ ส่วนของ Speakon นะครับ ในส่วนของ Speakon ทั้งหมดเลยนะครับ สี่ตู้ มีอยู่ สี่ ตู้นะครับ งานท็อปนะครับ ตัวนี้ ขนาด ท่านไหนสนใจก็โทรมาสอบถามขนาดกันได้นะครับ เดี๋ยวผม อ ขออนุญาตไม่วัดนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีสินค้าตัวอื่นอีกนะครับ ตัวนี้ราคานะครับผมราคาต่อใบนะครับ ใบละ ใบละ สองพัน บาทนะครับ ใบละ สองพัน บาท ตัวนี้เป็นแผ่นดินไหวแบบตั้งนะครับ ส่วนใหญ่แผ่นดินไหวมันจะเป็นแบบนอนนะครับ ตัวนี้ตั้งเหมือนพวกเทอร์โบ บี วี อะไรประมาณนั้นนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ แล้วก็มี ตู้เบส สิบห้า นิ้ว จากค่าย N Audio ตัวนี้ก็ ทั้งหมดเป็นไม้อัดแท้หมดนะครับ ไม้อัดแท้ ตัวนี้ก็ไม้อัดแท้นะครับ สิบห้า นิ้วเป็นตู้เบสนะครับ ด้านบนมีเหมือนเพจแขวนให้ด้วยนะครับ อ่า เขาเอาไปทำเล่นเป็นสามทางนะครับ ตัวนี้ สิบห้า นิ้วแต่เป็นตู้ตู้เบสนะครับ ตู้เบส หน้าเปิดเหมือนตู้เจบินนะครับ พี่น้องท่านไหนสนใจนะครับ ก็ โทรมาพูดคุยกันได้นะครับ ผมไม่มีเวลาได้เปิดนะครับ หน้ามันจะเป็นหน้าเปิดนะครับ ดอกเปิด ขนาดก็ โทรมาสอบถามได้นะครับ ว่าขนาดเท่าไหร่ แล้วก็หูจับมีด้านบนให้ด้วยนะครับ หูจับมีด้านบนให้ด้วย ด้านหลังมี Speakon นะครับ Speakon นะครับ งาน top top นะครับ งาน top top นะครับ ก็ สภาพสีก็อาจจะลอกๆไปบ้างนะครับ ตัวนี้ก็ราคานะครับใบละนะครับผม ราคาใบละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ ด้านหน้ามี ฟิลเตอร์ตะแกรงปั๊มนะครับ ประมาณนี้นะครับของค่าย N Audio นะครับผม สูตรเหมือนหน้า เจ บินนะครับ ไม้อัด ยี่สิบ มิลเลยนะครับผม ไม้อัด ยี่สิบ มิลเลย ตู้เสียงกลาง สิบสอง นิ้ว ทรง พี เอส นะครับ เป็นดอก อี สองร้อย เอส นะครับ แล้วก็เสียงแหลม เอ็ม เอส นะครับ ตัวนี้ เป็นโครงหล่อนะครับ ไม้ สภาพ สวยๆนะครับ ไม้อัดแท้นะครับ มีอยู่สองใบ มีสองใบนะครับ มันจะมีไว้ตัวหนึ่งที่ดัง อ่าอาจจะต้องเปลี่ยนไว้สักตัวนะครับ เสียงมันไม่ค่อยออกเท่าไหร่นะครับ เสียงแหลม ก็ ดอกดีตู้ดีนะครับ เสียง แหลมออกดีนะครับ ก็ใบละนะครับ สองพันสามร้อย บาทนะครับ ส่วนตัวที่ เสียงออกไม่ค่อยดีนะครับ ผม ให้ไปเปลี่ยนไว้เอานะครับ ก็ใบละ สองพันหนึ่ง นะครับ สองพันหนึ่งร้อย ฮอนนะครับ ตูดฮอนนะครับ ก็ยังมีเยอะมากมายนะครับผม พี่น้องท่านไหนสนใจนะครับ ตูดฮอนนะครับ ใครมีปากแล้วก็เอาตูดฮอนไปได้นะครับ ตูดละนะครับสามร้อยบาทนะครับ ตูดละสามร้อยบาท ใช้ได้ทุกตัวนะครับ กล่อง ใส่ พวกสายไฟ นะครับ มีล้อให้นะครับ สภาพก็สวยๆนะครับ ทาสีเขียว ขนาดก็ประมาณคนโอบ ประมาณสัก น่าจะประมาณแปดสิบ กว้างประมาณแปดสิบนะครับ ตัวนี้ก็ราคานะครับผม ราคา มีหูจับยกให้ด้วย แล้วก็มีมีล้อให้ด้วยนะครับ ตัวนี้ราคานะครับ หกร้อยห้าสิบบาทนะครับ หกร้อยห้าสิบบาท หลอดไฟเต็นท์ก็ยังอยู่นะครับ เสาละนะครับผม เสาละ สองหลอดสามหลอดนะครับ สองสามร้อยนะครับ เสาละ แล้วก็มีแหลกนะครับ แหลกเป็นแหลกไม้นะครับ มากมายนะครับ แหลกไม้มากมายนะครับ มีขนาด สอง ยู ถึง สี่ ยู นะครับ เอ่อ สอง ยู ก็ สองร้อยนะครับ สี่ ยู ก็สามร้อยนะครับ ในส่วนของเครื่องปรุงมิก แล้วก็แล้วก็ ในส่วนของไมค์ลอยนะครับ ไปดูที่ mix กันก่อน ตัวนี้เป็น เอ็ม บี มิก เอ็ม บี เอ สิบสาม ช่อง เอฟเฟกต์แท้ อี คิว สองชั้นนะครับ อี คิว ในตัวสองชั้นนะครับ แล้วก็ ใช้งานปกตินะครับผม ตัวนี้นะครับราคานะครับผม สองพันเจ็ดร้อย บาทนะครับ พร้อมจัดส่งนะครับ สองพันเจ็ดร้อย บาท พร้อมจัดส่งนะครับ ไมค์ลอยชัวร์นะครับ ยู อาร์ ยี่สิบสี่ ดี นะครับ ใช้งานปกตินะครับผม ใช้งานปกตินะครับ เป็นรุ่นสองเสานะครับ สองพัน สองพัน บาทนะครับ พร้อมจัดส่งนะครับ คอมเพรสเซอร์ ดี บี เอ็กซ์ แท้มหาจักรนะครับ ยังอยู่นะครับ สองพันห้าร้อย บาท พร้อมจัดส่งนะครับ อี คิว เอ็ม อี เอ นะครับ อี คิว เอ็ม อี เอ ชั้นเดียวนะครับ อ่า เก้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับ พร้อมจัดส่งนะครับ คอร์ส ดี บี เอ็กซ์ สามทาง นะครับ สภาพใหม่ประมาณนี้นะครับ ราคานะครับ แปดร้อยเก้าสิบ บาท พร้อมจัดส่งนะครับ ในในส่วนของดอกลำโพงกันบ้างนะครับ มีดอก บี เอ็ม สิบห้า นิ้วนะครับ ตัวนี้เป็นดอกเสียนะครับ ดอกเสียนะครับ ดอก ดอกเบียดนะครับ ดอกเบียดนะครับ ด้านหลังก็ ประมาณนี้นะครับ ยังไม่ได้ความทำความสะอาดนะครับผม ก็ดอกนี้ อ่าเอาไปซ่อมไว้กันนะครับ ดอกละ อ่า ห้าร้อยห้าสิบพร้อมจัดส่งนะครับ ตัวนี้ K-Power นะครับ สิบแปด นิ้วโครงปั๊มนะครับ อ่า หนึ่งพันสองร้อย วัตต์นะครับ หนึ่งพันสองร้อย วัตต์ ดอกเบียดดอกละ อ่า สี่ร้อย บาทนะครับ ดอก สิบแปด นิ้วนะครับ เป็นยี่ห้ออบอ้อมนะครับ อบอ้อมโคมปั๊ม โคมปั๊มที่ หนึ่งพัน วัตต์นะครับ เป็นดอกเดิมทั้งหมดเลยนะครับ ดังทุกดอกนะครับ ดังทุกดอกสภาพก็สวยๆประมาณนี้นะครับ ดอกใหม่ๆสวยๆนะครับ ดอกใหม่ๆสวยๆเลยนะครับ มีอยู่สี่ดอกนะครับ มีอยู่สี่ดอกนะครับ ดอกใหม่สวยๆแบบนี้นะครับ ก็ดอกละพันสองนะครับ ดอกละพันสอง ดอกดอกดอกที่แบบไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นี่ก็ดอกละพันนะครับ ผม ดอกละพัน มีอยู่สองดอกนะครับ ดอกสวยๆเดิมๆนะครับ พันสอง มีตำหนินิดนึงก็ดอกละพันนะครับ แล้วก็มีดอก บี เอ็ม นะครับ ดอก บี เอ็ม สิบห้า นิ้วนะครับ ดอก บี เอ็ม สิบห้า นิ้ว อ่า สามร้อยวัตต์ที่แปดโอห์มนะครับ มีอยู่สามดอกนะครับ มีอยู่สามดอกเป็นโครงหล่อนะครับ แต่เป็นดอกซ่อมทั้งหมดนะครับ ดอกซ่อมทั้งหมดข้างด้านด้านหน้าก็จะสวยประมาณนี้นะครับ ดอกละ ดอกละ หนึ่งพัน บาทนะครับ หนึ่งพัน บาท หนึ่งพัน บาทนะครับ แล้วก็มีดอก Precision นะครับ Precision โครงหล่อนะครับ Precision โครงหล่อนะครับ ประมาณนี้สวยๆนะครับ ดอกซ่อมเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็เป็นดอกซ่อมเหมือนกัน อ ดอกละ หนึ่งพัน บาทเหมือนกันนะครับ โครงหล่อเหมือนกัน สำหรับวันนี้ทางร้านหนึ่งเจริญก็มี สินค้าประมาณนี้นะครับ พี่ไหนพี่น้องท่านไหนสนใจสินค้าตัวไหนก็ แอดไลน์หรือโทรมาพูดคุยกันได้นะครับ ก็อีกหนึ่งตัวนะครับที่ยังไม่ได้รีวิวนะครับ เป็นที่เหลืออยู่เป็นอ่า เค ที เอช สิบสอง นิ้วนะครับ สองนิ้วดอกเดิมนะครับโครงหล่อเหลืออยู่สองดอกนะครับ ดอกละพันนะครับ ดอกละพัน เอ็ม เอส สองดอกนะครับ ใช้งานได้หนึ่งเบียดหนึ่งนะครับ สองดอกนี้นะครับพี่พี่ อ่าพี่น้องท่านไหนสนใจรับนะครับ หกร้อยบาทนะครับ คู่ละหกร้อยบาทนะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับผม สวัสดีครับ